สวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้จะมาทำอ่า mod Friday Night Funkin' นะฮะ mod Friday Night Funkin' เนี่ยมีอ่าความเป็น Java อยู่แต่ว่าเป็นของเจ้าตัว Haxe นะฮะมันชื่อว่า Haxe นะ ในเรื่อง Community เขาบอกว่าตัวเจ้าตัว Haxe เนี่ย support อะไรบ้าง เช่น port ลง iOS และ Android OpenWeb เอช ที เอ็ม เอล ห้า แล้วก็ส่วนคือ Node Node อ่า Node เจ เอส คุ้นๆก็คือ เท่าที่ดูมาคือมันเป็นการเขียน Java Script นะฮะ อ่าส่วนต่อไปนี่คือ Flash Flash นี่คือมันก็ support ฮะแต่ว่าเขาไม่ได้แบบ อ่า ปีนี้ก็เขาเลิก support แล้วเนาะ ตอนนี้เขาเลิกไปแล้ว ส่วนนี้คือ C plus นะฮะเขาอันนี้ support อยู่แล้วฮะเพราะว่า เกมทุกเกมเขาจะเกมทุกเกมมักจะมีภาษา C และ Java รวมๆกันอยู่นะฮะ ภาษา Python Python นี่คือเป็นภาษาที่อ่า ค่อนข้างง่าย นะฮะคือจะไม่เขียนเยอะเหมือนภาษาอื่นนะฮะ อย่างเช่น Hello World ก็ไอ้เจ้าตัวนี้คือบรรทัดเดียวคือจบเลยฮะ แต่อันอื่นนี่คือแบบไม่ต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยคือ import เขาจะเยอะนะฮะ แต่ส่วนมากมักจะไม่ทำทำเกมด้วย Python นะแต่ว่าจะมี อ่าคลิปฝรั่งบางคลิปเขาจะทำด้วย Python นะอย่างเช่น Minecraft ที่ผมเคยเห็นนะ แต่ว่าอืม อ่าประสิทธิภาพคือมันอาจจะไม่เท่าเหมือนพวก Java พวกภาษา C นะฮะ อ่ะต่อไปอันนี้เป็น C-Tag C-Tag ก็เป็นกลุ่มเดียวภาษา C แต่ว่ามันอาจจะเป็น การพัฒนาแบบอื่นนะฮะ ส่วน พี เอช พี คือมันเป็นเอ่อ Minecraft ก็เคยเขียนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์โดยโดยภาษา พี เอช พี นะ นะฮะไอ้ที่ผมก็เคยเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะฮะคือจะใช้ภาษานี้แหละนะฮะ ส่วนเป็นนี่คือ Java Java คือคุ้นคุ้นกันหมดแล้วเพราะว่า Java คือ support ทุกแพลตฟอร์มนะเขาคือต้องมีนะฮะ อ่ะส่วนไปในไปใน Funkin' เนี่ยเขาจะ ใช้อะไรบ้างอ่ะ โดยที่แรกๆคือ Haxe นะฮะแต่ เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ Haxe Pixel หรือ Pixel อันนี้ผมไม่แน่ใจผม อาจจะอ่านผิดถูกๆนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะในเรื่องภาษาอังกฤษนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ ก็ให้ คุณลองพิมพ์เข้าไป เจ้า Haxpixel อันนี้ผมเรียกนะฮะ เนี่ยก็จะมีหน้าเว็บอันแรกเลยเข้าอันแรก Home Haxpixel ทู ดี Game Engine เนี่ยจะเป็นรูปคนละแบบกับอ่าเจ้า Haxe ปกติธรรมดา แต่ว่าจะมีสีสันมาด้วยนะฮะ มันจะเป็น cross platform อันนี้สำหรับเกมโดยเฉพาะ Easier and Free is one code base มันก็จะมีเฉพาะไอ้ support GitHub และเขา support ด้วย Windows Linux Apple Android iOS Flash แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะฮะ นี่มันจะมีตัวอย่างให้ดู เนี่ยเขาจะเอามาจากเจ้าเจ้า Haxe ตัวนี้ตัวเดียว คือตัวนี้ตัว Haxe อันนี้เป็น OpenFL นะฮะ คือต้องลง OpenFL ด้วย แล้วก็ลงเจ้าตัว Flexcel ด้วยนะฮะ แล้วก็จะกลายเป็นตัวนี้นะฮะ อืม ก็จะกลายเป็น Engine เฉพาะทำเกมนะฮะ โอเค สำหรับ Friday Night Funkin' เนี่ย มันต้องการอะไรบ้างนะฮะ ที่จะให้สามารถเขียนโค้ดเจ้าตัวนี้ได้ก็ ให้เข้า GitHub ของอ่า Ninja Muffin ฮะ คนทำ อ่าคนเขียนโปรแกรม Friday Night Funkin' ฮะ นี่ อ่าเราก็เข้าอันแรกแล้วก็จะเจอหน้านี้ได้เลย จะมีไฟล์ให้โหลดและมากมาย ก็ได้ ทีนี้ฟรีแล้วก็เป็น Open Source นะฮะ แต่ Open Source ตัวนี้คือก็ยังเวอร์ชันเก่าอยู่นะฮะ เพราะว่าเป็น อ่า มีถึง week หกนะฮะ week เจ็ดก็จะมีแบบนึง แต่เขาอ่า เปิดให้เล่นบนเว็บนะฮะ แต่ว่าจะไม่แบบ อ่า ยังไม่มี source code มาให้ดูนะฮะ แต่จะมีของ mod นึงเขาจะให้เขามี source code ของเขามาฮะ แต่อันนี้ผมจะไม่สอนในเรื่องของอ่า เจ้าตัวโค้ด widget นะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนขึ้นและมีไฟล์ค่อนข้างเยอะ และผมก็ต้องมานั่งจัดระเบียบใหม่ฮะ เพราะว่าสิ่งที่เขียนไป mod อันที่แล้วคือมันพังหมดเลยฮะ ไม่สามารถใช้งานได้อีกนะ เพราะว่ารันไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเยอะแยะฮะ คือมันมันเหมือนไม่ support อะไรแล้วนะฮะ อ่าจะเข้าสู่การติดตั้ง เราต้องมีอะไรบ้าง โปรแกรมอะไรบ้างที่ต้องติดตั้ง เช่น ตอนแรกเราต้องการติดตั้งตัว Haxe และ Haxpixel อืม ให้ติดตั้งตัวเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดห้า นะฮะ อันนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันรันได้แค่ สี่จุดหนึ่งจุดห้า ผมเคยรันบน สี่จุดสองจุดศูนย์ แต่มันมีปัญหาเรื่องการ compiling หรือว่าแบบขึ้นอะไรเยอะแยะนะฮะ คือมันจะ error ตลอดนะ เพราะว่ามันเขาน่าจะเขียนมานานแล้วแหละ แต่ว่าแบบโปรแกรมเขาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ อ่า แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว Haxpixel หลังจากติดตั้งเจ้าตัวนี้นะฮะ ไอ้นี้ตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวเมนหลักนะฮะ ขาดไม่ได้เลย อ่า หลังจากติดตั้งเสร็จ และจะมีไฟล์ library ที่อัปเดต มันจะอยู่ใน project dot เอ็ก เอ็ม แอล อ่ะ อันนี้ผมจะมาพูดในคลิปนี้เลยว่า project dot เอ็ก เอ็ม แอล นี่คืออะไร อ่ะ ในโปรเจกต์ root เจ้าตัวนี้เนี่ย มันล่าสุดแล้ว แต่จะต้องติดตั้งด้วย Flexcel ธรรมดา Flexcel Add-on Flexcel ยู ไอ ตัว H Script Newground Newground นี่คือจากที่คลิปที่แล้วที่พี่ไลท์บอกว่าไม่ต้องติดตั้งหรือติดตั้งจะติดตั้งกันแล้วแต่นะฮะ อันนี้คือมันไม่มีผลอะไรแล้ว นะฮะ เพราะว่าเขาไอ้เพราะว่าเราทำ mod นะฮะ เพราะว่ามัน อ่าของเขาเป็นเกมเวฟนะฮะ แต่เขาจะดึงออกมาเป็น เกมเกมออฟไลน์นะฮะ อืม อันนี้ผมจะสอนในเรื่องของ ซี เอ็ม ดี และ Command ครบเนาะ เนาะ ถ้าจะเอาโค้ดของเกมออกมาโหลดเข้ามาใส่ในเครื่องเราใช่ไหมคะ แล้วก็ กดตัวเขียวๆ แล้วกด Copy เป็นรูปกระดาษนะฮะ นะ มันเป็นการโคลนของเจ้าตัวนี้เนาะ ของเขาเนาะ
Getting freaky on a Friday night yet. Getting freaky on a Friday night yet.
ก็แนะนำเป็น HaxeDevelop นะเพราะว่ามัน จะดูค่อนข้าง ง่ายเนาะ แต่ก็อย่าลืมโหลดเจ้าตัว Git เนาะ ตามที่พี่ไลท์ที่พี่ไลท์อันที่แล้วเนาะ แล้วก็ อ่า ต่อไปแล้วก็ ดึงไฟล์ตรงนี้มา Application Setting ก็จะเขียนหัวข้อเลยคือ เช่นเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ mod ของเราก็ได้ เช่น Friday Night Funkin' สมมติว่าเราจะตั้งชื่อ mod นี้ว่าชื่อ mod ชื่อนี้ว่า ชื่อว่า A อืม สมมติว่าชื่อว่าว่า A เนาะ ก็เขียนว่า Friday Night Funkin' แล้วก็เขียนตรงท้ายว่า A อืม ไฟล์ Funkin' คือเป็นการแบบ อ่า ระบุไฟล์ว่า จะต้องการ compiler ที่ไหนเนาะ Package name com dot dijamuffin เนาะ ในนี้ผมขอปิดไปก่อน Package ก็ตัวนี้เนาะ main ก็อย่างนี้นี่เวอร์ชันนี้นี่นี่ อืมอืม เอกก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะ ก็อย่าไปลบมันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกมมาจากบั๊กเนาะ หรือว่าโปรแกรมมันจะไม่ลง compiler เลย Windows Setting Windows Setting คือเป็นส่วนของอ่า ในการเปิดเกม เกมนี้จะมีอ่า ความชัดของจอ หนึ่งสองแปดศูนย์ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี Frame Rate ก็เขาไม่ได้ใส่เนาะ Background ก็ศูนย์ศูนย์ Background ศูนย์ แท็กศูนย์ศูนย์คือ background background สีดำเนาะ ถ้าใครแบบเรียนศิลปะหรือว่าแบบอ่ารู้โค้ด แท็กของมันเนาะ ฮาร์ดแวร์เปิด VSync นี่คือจะเปิดก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามันก็ เนาะ จะเปิดกันแล้วแต่ เอส ที เอล ไฟล์ มันก็จะแยกเป็นอ่านี่นี่นี่ อันนี้มีที่มีมือถือ port ด้วยนะฮะ มือถือ specific ก็จะมีอีก เป็น Windows If เป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็เลย Escape แต่เราจะเปิดโหมดให้ full screen ไหม อันนี้ตอนนี้เขาจะเปิด full screen ซึ่งสวิตช์เนี่ยเขาจะ port ลง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้เขาแอบเขียนมาอยู่นะฮะ มันก็เป็นการบอกใบ้เนาะ อ่าอันนี้ส่วนสำคัญก็อยู่ตรงนี้ patch setting patch setting file เนาะ มันจะมี export debug release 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 หรือ release นั่นแหละ มันเป็นการสามไฟล์นี้เนาะ class path name source คือเราต้องการแบบเจาะจงว่าเอาไฟล์ source ไหน เนาะ export คือเป็นการที่แบบ มันจะมันจะสร้างไฟล์นึงในในเวลาเราสร้างเนาะ ไปเรื่องของเกมเนาะ อืม asset patch asset preload อันนี้คือไฟล์ที่เราเจาะจงที่จะ compiler เนาะ ก็ผมก็แนะนำว่าอย่าไปเปลี่ยนมันเยอะเนาะ library คือไฟล์ที่เราแบบติดตั้งในอ่า command prompt เนาะ เนี่ยมันจะมี asset ไม่ใช่ดิ มันจะมีแบบ Excel WebGL Excel add-on Script Excel ยู ไอ เอ้ย New Ground New Ground นี่จะใส่จะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่เนาะ Excel if switch Poly mod Discord อาร์ พี ซี เนาะ ก็ อ่าแล้วก็ติดตั้ง ผมก็แนะนำว่าให้ติดตั้งตามนี้เนาะ อ่ะเราก็รอ กลางจะเสร็จเนาะ
Getting freaky on a Friday night yet.